กลัวใช้ภาษาอังกฤษผิดนะครับพี่แคนทำยังไงดีอ่ะบอกก่อนนะครับว่าทุกคนที่เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ฝึกพูดภาษาอังกฤษใหม่ๆเนี่ยมันจะต้องผิดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยใครๆเนี่ยเขาก็ผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละนะครับแต่จะบอกอย่างนี้ครับว่าตอนแรกๆเนี่ยที่เรายังมีข้อผิดพลาดอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆระดับตอนต้นใช่ไหมก็จะผิดเยอะหน่อยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนขึ้นไปประมาณระดับกลางหรือระดับสูงเนี่ยเราจะผิดน้อยลงแล้วเราจะแก้ข้อผิดพลาดของตัวเองได้อยู่แล้วแต่ขอฝากแง่คิดไว้นิดหนึ่งน้องๆที่เรียนภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาต่างประเทศอื่นๆนะแล้วกลัวว่าพูดผิดแล้วแบบจะอายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไมเวลาพูดภาษาไทยอ่ะออกเสียงรอรอไม่ชัดใช้กับแก่แด่ต่อไม่ถูกอ่ะทำไมเราถึงไม่อายอ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นที่การสื่อสารเป็นหลักอย่าไปเครียดมากว่าเราจะพูดผิดหรืออะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันยังสื่อความได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอหัวใจให้ติวเตอร์แคนคนละดวงในคอมเมนต์ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ